น้ำมีความใสมากครับโดยที่ เรา นำมาหุงข้าวแบบ ไม่ต้อง ไปกรองไม่ต้องไป ผ่านสารส้ม เชื้อฟืนของผมวันนี้คือ ตัวนี้เป็นกระดาษทิชชู่ครับที่ผมทำมาจาก ที่บ้านเมื่อคลิปหลายก่อน ทำมาจากเทียนไขเอานำเทียนไขไป ต้มหรือไป ใส่กระทะร้อนๆครับ แล้วเราก็จะได้เชื้อฟืน กับกระดาษทิชชู่ บวกเทียนไข มันก็คล้ายๆกับ ไส้เทียนไขดีๆนี่นะครับ มันก็จะอยู่ได้นาน เห็นไหมครับ เราก็จะได้หุงข้าวไปเลยครับเพียงแต่ว่านี่คือ ปากกว้างกว่ากระทะ กว่าหม้อครับเดี๋ยวผมกลัวมันจะร่วง หุงข้าวไว้สักแป๊บครับผม ไฟลุกดีมากครับ เนื่องจากว่าเป็น เตาชีวมวล ทำอาหารสุกเร็วแป๊บเดียวครับ วันนี้ก็เป็น เมนูง่ายๆกลางป่าครับ ลาบไข่คั่วไม่ทราบว่า ท่านผู้ชมเคย กินลาบไข่คั่วไหมครับผมวันนี้ก็ นำไข่สัก 2-3 ใบ มาคั่วแห้งๆแล้วก็มาทำเครื่องลาบกันครับ ครับตามที่บอกครับว่า เตาชีวมวลให้ความร้อนสูง แค่ถ่าน แค่ฟืนไม่กี่ นิดเดียวนะครับ จับแรงไม่ได้เดี๋ยวจะหม้อจะพลิกไหม้ โอ้ เห็นไหมครับ โอ้โห เจ๋วจริงๆ